ปล่อยนะพี่ทาโร่ปล่อยดิฉันอายคนเขาปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะพี่ทาโร่ฉันบอกให้ปล่อยฉันลงไง
ดีทำไมเนี่ยจะถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรของเธอนักหนาวะฮะ
พี่นั่นแหละอะไรของพี่จะอุ้มฉันมาถึงบ้านทำไมอายคนอื่นเขาคนมองเต็มเลยไม่เห็นเหรอแถมยังไปหาเรื่องเพื่อนใหม่ของฉันอีก
ฉันก็บอกไปแล้วไงไอ้นั่นมันไม่ได้กะเป็นเพื่อนเธอหรอกนะ
ถึงอย่างนั้นก็เหอะใครจะชอบฉันใครจะจีบฉันอ่ะมันก็เรื่องของฉันไหมพี่มายุ่งอะไรด้วยหรือว่าพี่จะแกล้งฉันนี่กะว่าไม่ให้ฉันมีแฟนเลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นผู้หญิงก็มีเพื่อนผู้หญิงไปดิจะทำความรู้จักกับผู้ชายทำไมเล่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่
เออ ก็เธอเป็นน้องสาวฉันไง
น้องสาวข้างบ้าน
เออนั่นแหละแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รู้จักเธอมาตั้งแต่เด็กอ่ะแถมพ่อแม่เธอฉันก็สนิทฉันรู้นิสัยเธอว่าเธอมันอ่อนต่อโลกฉันเป็นห่วงเธอไม่อยากให้เธอโดนผู้ชายเร็วๆหลอกนะเนี่ย
พี่ไม่ต้องห่วงว่าฉันโดนผู้ชายเร็วๆหลอกหรอกเพราะว่าพี่อะทำเร็วกับฉันมาหมดแล้วตอนเนี้ยฉันรู้ทันผู้ชายทุกคนแล้วน่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะฉันเนี่ยนะทำเร็วกับเธอ
ก็ใช่อะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ทำอะไรกับเธอฮะยากระจัง
ก็อย่างเรื่องล่าสุดที่เข้ามาในห้องนอนฉันทั้งๆที่ฉันอะยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
ก็แค่ใส่ชุดนอนมันเป็นไรอ่ะ
พี่ไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเวลานอนอะเขาไม่ใส่
เออรู้แล้วนะฉันก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้วไง
แล้วไหนจะเรื่องปีที่แล้วที่พี่แอบมาเข้าห้องน้ำบ้านฉันทั้งๆที่ฉันยังอาบน้ำอยู่
แต่ฉันก็หลับตาทันนะฉันไม่ได้เห็นเลยสักหน่อยอ่ะเธอเองนั่นแหละผิดทำไมไม่รู้จักล็อกประตูอ่ะ
ก็นี่มันบ้านฉันนะใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่จะมาเข้าอ่ะ
เออ ก็
ถ้าฉันอยู่กับคนเร็วๆแบบพี่ได้อ่ะฉันก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วใช่ไหมฮะ
เอ้ยนี่กระจังเธอก็อย่าพูดแบบนั้นดิเธอก็รู้ว่าทั้งหมดฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยอ่ะ
เรื่องของพี่แล้วกันฉันจะทำการบ้านแล้วกลับบ้านของพี่ไปได้แล้วไปไปเฮ้ย
เออรู้แล้วนะ
โมโม่กินข้าวหรือยังอ่ะพ่อกับแม่กลับบ้านมาหรือยังอ่ะโมโม่พ่อคะแม่ นี่มันพี่ยูตะเหรอ
อืมเอ้ากระจังกลับมาแล้วเหรอ
พี่ยูตะ
อืมพี่เอง
พี่กลับมาเมื่อไหร่กันอ่ะ
ก็ตอนนี้ไง
<laughs> พี่ยูตะ
เอา โอ้ย
หนูคิดถึงพี่จังเลยอ่ะ
ทำไมมีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้พี่ไม่อยู่เหรอ
มีดิเยอะด้วยอ่ะพี่รู้ไหมตั้งแต่พี่ไม่อยู่ปกป้องฉันอ่ะไอพี่ทาโร่อ่ะแกล้งฉันทุกวันเลยนะแถมตอนเนี้ยฉันก็โตมากแล้วด้วยอ่ะยังทำกับฉันเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะชอบทำอะไรทะลึ่งทะลึ่งกับฉันไอ้บ้าคนนั้นอ่ะมันไม่เคยโตเลยอ่ะพี่นี่พี่ยูตะพี่กลับมาแล้วอ่ะพี่ต้องไปจัดการไอพี่ทาโร่ให้ฉันนะ
เออ เอาเป็นว่าให้ฉันเจอมันเดี๋ยวฉันจะคุยให้แล้วกันนะ
ไม่เอาไม่คุยพี่ต่อยหน้ามันเลยหนูหมั่นไส้มาก
โอ้ยฉันรู้หรอกนะว่าเธอก็ไม่อยากให้ฉันทำแบบนั้นหรอก <laughs> เพราะเธอเองก็รู้นี่ว่าจริงๆแล้วไอ้ทาโร่อะมันก็แกล้งเธอไปแบบนั้นมันก็เห็นเธอเป็นน้องสาวเหมือนกันนั่นแหละน่ะ
ไอรู้มันก็รู้แหละแต่บางทีก็แกล้งฉันเกินไปอ่ะฉันก็หมั่นไส้เหมือนกันนะ ไม่คุยเรื่องพี่ทาโร่ละว่าแต่พี่กลับมาจากอังกฤษเมื่อไหร่อ่ะ
เพิ่งกลับมาเมื่อวานแล้วก็กะว่าจะมาหาคุณลุงคุณป้าแล้วก็มาเยี่ยมเธอนี่แหละแต่พี่ไม่รู้เบอร์เธอพี่ก็เลยโทรหาคุณป้าคุณป้าเขาบอกว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดนี่ใช่ไหม
อืมเห็นว่ารอบนี้จะไปหลายเดือนเลยอะพี่หนูต้องอยู่บ้านคนเดียวอะเหงาเลย
นั่นแหละคุณป้าก็เลยขอให้พี่อะมาอยู่เป็นเพื่อนกัจจังที่นี่
ฮะจริงเหรอ
อืม
<laughs> จริงนะพี่จะอยู่เป็นเพื่อนหนูจริงๆนะ
อืมเดือนเดียวนะและเดี๋ยวพี่ต้องกลับแล้ว
เดือนเดียวก็ยังดีหนูจะได้ไม่เหงาถ้างั้นเราออกไปหาอะไรกินกันไหมร้านประจำของเราที่เราเคยกินไง
อืมได้ดิเออกระจัง
หืม
พี่ซื้อชุดมาฝากเราด้วยนะอยู่ในห้องเราอ่ะใส่ไปด้วยอ่ะ
ฮะ เออได้เลยพี่เออชุดอะไรกันน่ะ
เออ <laughs> เฮ้ย โอ้
อืมอืม
ยโอ้ยค่อยๆกินก็ได
อื ม้ อ่ะโอ้ยไม่ได้กินนานเลยอะพี่ตั้งแต่พี่ไปเรียนต่อต่างประเทศอะก็ไม่มีใครพาหนูมากินเลย
ตอนนี้ก็โตแล้วนี่ทำไมไม่ขับรถมากินเองอ่ะ
ได้ที่ไหนกันเล่าพ่อกับแม่ห้ามให้หนูขับรถ
อืมงั้นทำไมไม่ให้ทาโร่พามา
โอ้ยอย่าเลยพี่ทาโร่อะนะขอแค่สักวันหนึ่งไม่แกล้งหนูอะแค่เนี้ยหนูก็ดีใจตายแล้วอือหือว่าแต่ชุดที่พี่ซื้อให้หนูอะทำไมต้องเป็นชุดนี้ด้วยเนี่ย
เอาก็พี่เคยจำได้ว่าเธอเคยอยากเป็นผีเสื้อไม่ใช่เหรอพี่ก็เลยซื้อมาฝากไงไม่ชอบเหรอ
โอ้ยนี่พี่ยังจำได้อีกเหรอหนูบอกพี่ไปตั้งแต่หนูอยู่ป.5 แล้วนะ
เอาตอนนี้ไม่ชอบแล้วเหรอเนี่ย
ไอชอบมันก็ชอบอยู่แหละแต่ว่าให้หนูแต่งมาแบบเนี้ยคนเขามองหนูกันหมดร้านแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่ว่าน่ารักดีออก
โอ้ยมันน่ารักแต่หนูว่ามันไม่ควรจะใส่แล้วไหมอะไอชุดผีเสื้อเนี่ย
พี่หมายถึงว่าเธออะน่ารักดีออก
เออพี่
หึเป็นไรพี่ล้อเล่น
เอ้าไอพี่ยูตะโอ้ยไม่คุยด้วยเล่ารีบกินไปเลยจะได้รีบกลับ
เอ้าจะรีบกลับไปไหนอ่ะ
หนูยังแค้นไม่ลืมหรอกนะพี่ลืมไปแล้วเหรอพี่ยูตะ
หึอะไรอ่ะ
ก็ก่อนที่พี่จะไปเรียนอังกฤษอ่ะหนูยังเอาชนะเกมเพย์พี่ไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
ครั้งนี้แหละพี่จะได้แพ้หนูแน่รีบกินรีบกลับแล้วหนูจะไปเอาชนะพี่
เออได้เลย
ไปรีบกินเร็วอืม
เออแล้วว่าแต่ไม่มีกันบ้านเหรอวันเนี้ย
อืมอร่อยอ่ะ <coughs> เออมีดิพี่เยอะด้วยอ่ะ
เอาแล้วจะทำทันเหรอเนี่ย
เอ้ยนั่นดิ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะ
อ่ะเอ้าเออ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 
เอ้ยลืมไปเลยอ่ะการบ้านเยอะมากเลยอะพี่งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะ
เอ้ยกลับดีๆนะ <laughs> นี่แก ตามฉันมาสินะ
เห็นด้วยเหรอ
<laughs> เห็นตั้งแต่ที่แกแอบมองผ่านหน้าต่างที่บ้านกัจจังแล้ว
ไหนว่าไปเรียนหลายปีทำไมกลับมาไวจังวะ
ช่วงนี้ที่อังกฤษเขาหิมะตกอ่ะ เขาก็เลยหยุดเรียน ฉันก็เลยว่างกลับมาเที่ยวบ้าน
มาเที่ยวบ้านหรือมาหากระจังกันแน่
<laughs> แล้วฉันจะมาหาลูกพี่ลูกน้องของฉัน มันแปลกด้วยเหรอ
นี่พี่ยูตาฉันรู้หรอกนะว่าพี่อ่ะไม่ได้คิดกับกัจจังแค่ลูกพี่ลูกน้อง
<laughs> นี่ฮาโล นายเองก็คิดเหมือนกับฉันไม่ใช่เหรอ
แต่กัจจังอ่ะเขามองพี่อ่ะเป็นแค่พี่ชายจริงๆเท่านั้นแหละมองพี่เป็นแค่พี่น้องกัจจังไม่มีทางมองพี่หรือคิดกับพี่เป็นอย่างอื่นได้หรอกนะ
ก็ยังดีนะ ที่กัจจังคิดว่าฉันเป็นพี่ แต่นายรู้ไหมอะว่านายในสายตากัจจังเป็นตัวอะไร
เออเออก็
กัจจังอะมองนายเป็นตัวร้าย มองว่านายเป็นคนที่ชอบแกล้งเธอ
เออก็
<laughs> ฉันว่านายอะเลิกวิธีจีบกัจจังผิดทางซะแล้วนะทาโร่
เออ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะกัจจังอ่ะฉันดูแลได้นายเองก็อยู่ต่างประเทศนะทำไมไม่หาแฟนต่างประเทศวะ
ก็เพราะว่าฉันก็เหมือนนายนั่นแหละ นายก็รู้นี่ ผู้หญิงที่น่ารักกว่ากัจจังบนโลกใบเนี้ย นายคิดว่ามีอีกไหมล่ะ
เออเออก็
ฉันน่ะเฝ้ามองกัจจังมาตั้งแต่เด็ก ฉันไม่ยอมให้กัจจังไปเป็นของใครหรอกนะ
เฮ้ยฉันเองก็ไม่ยอมกันหรอกนะแกเป็นใครกันวะไม่ใช่เจ้าของกัจจังซะหน่อย
ถ้าอย่างนั้นก็ดี งั้นเราก็มาลองแข่งจีบกัจจังกัน แข่งกันแบบแฟร์ๆ ถ้าใครแพ้อย่าโกรธกันด้วย
ได้แกเตรียมเช็ดน้ำตาได้เลย
<laughs> ได้เลยไอ้น้องชาย
อืม